อยากคิดแบบคนรวยดูบ้างว่าเขาเกษียณกี่โมงกลับบ้านเองไม่ต้องมีลูกหลานคอยหิ้ว roommate เพื่อนสนิท
ไม่ทันแล้ว
<laughs> อ๋อมันมีเหรอวะอีดอกอยู่ดีที่กินฟรีทำมาหมดทุกอย่างก็กระท่อนกระแท่นไม่มีสปอนเซอร์อยู่ดีก็ peak เราจะแก่แบบเต็มสูบแล้วเขาจะเรียกเราลุงละอะไรที่มันเลิกที่จะเป็น toxic มากๆตัดออกเครียดในอีดอกเพิ่งบ่าย 3เนี่ยมีเวลาเครียดอีกกี่โมงเดี๋ยว5 ทุ่มต้องเริ่มง่วงแล้วเนี่ยทำคนเดียวเจ็บคนเดียวพรุ่งนี้ลุกใหม่ไม่ต้องสนใจแล้ว
ชีวิตของเราตอนเนี้ย
ค่ะ
ถ้าแบ่งเป็น phase ตอนนี้เป็น phase อะไรยังไงครับ
เป็น phase ใช้ชีวิตแล้วกันค่ะได้ลองทำไปหมดทุกอย่างโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรประสบความสำเร็จหรือ อะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จ ลองไปก่อนเพราะเอ็มบอกแล้วเอ็มใช้ชีวิตเหมือนเป็ด
ยังไงครับ
บินก็ไม่เก่ง ว่ายน้ำก็ไม่เก่งแต่ไม่ตายตอนนี้มันก็เลยอยู่ในช่วงใช้ชีวิตแต่มันก็เริ่มมีติ้งมากขึ้นเพราะปีนี้เราก็เยอะอายุเราก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยปีนี้เอ็ม36แล้วอะเอ็มก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันเริ่มที่จะเป็น toxic มากๆเกิน3ครั้งเนี่ยค่อยๆตัดออกแต่อะไรที่มันเริ่มมีกลิ่นก็แค่ fade ออกให้มันรู้สึกว่าให้ตัวเรามันไปต่อได้ในทุกๆเรื่อง
พี่เอมบอกว่าเป็น phase ใช้ชีวิตแล้ว phase ก่อนหน้าเท่าที่พอนึกออกเป็น phase ของอะไรครับ
ลองได้ลองเล่นหนังลองทำเพลงลองขายลองนู่นลองนี่ลองนั่นจากลองมา10ใช้ชีวิตอาจจะเหลือแค่4อาจจะเละไปสัก6แล้วอี4เนี่ยก็ไม่รู้จะมั่นคงหรือเปล่าก็ลองไปลองใช้อีกแต่เป็นลองใช้ในเวอร์ชั่นที่มีความคิดมากขึ้นคือมันมีเรื่องของ ความรับผิดชอบเข้ามาพี่มันจะสนุกอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะตอนนั้นลองไงลงทุนเนี่ยไปทำอันนี้เหอะไม่เป็นไรก็จ่ายเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวก็ได้มาอีกเงินอ่ะไม่เป็นไรสุดท้ายมันลองไปลองมาจนกลายเป็นแบบว่า ไม่ได้สิเราไม่ได้ตัวคนเดียวอ่ะยังมีน้องอีกยังมีทีมงานยังมีที่บ้านอีกมีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันต้องเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้วนะมันจะโยนเงินมั่วๆซั่วๆไม่ได้แล้วมันไปคิดได้ช่วงโควิดนั่นแหละค่ะ
ทำไมต้องเป็นช่วงโควิดถึงทำให้เราคิดได้
ก่อนหน้าโควิดแล้วกัน มีอะไรเนี่ยเฮฮาปาร์ตี้ได้เลย
ครับ
เลิกงาน3 ทุ่มไปปาร์ตี้4 ทุ่มกลับเช้าก็ได้ไม่เป็นไร
ครับ
มันมีร้านมีจอยอยู่แล้วมันกินไปเถอะให้มันจอยมันสนุกไปเที่ยวกับเพื่อนแต่พอช่วงโควิดมันได้อยู่กับตัวเองตื่นมาทำอะไรอ่ะกินอะไรดีวะทำอะไรขายดีวะอยู่แค่เนี้ยทุกอย่างมันอยู่จากงานวงการบันเทิงนะจะกระทบหนักสุด
ครับ
พีคที่สุดเนี่ย ผู้กำกับซีรีส์ที่เอ็มเคยเล่นเมื่อนานมากแล้วเนี่ยขายไส้กรอกทอดอยู่ตรงเนี่ยตลาดแปดแถวบ้านเนี่ยแต่เขาก็ไม่ได้แบบโอ้ไม่มีหรืออะไรเลยเขารู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเว้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเราต้องหาอะไรทำที่มันเป็นชิ้นเป็นอันแหละ
ก่อนที่จะเป็น เอมตามใจตุ๊ดจริงๆอ่ะเออมันเรารู้ตัวแค่ไหนยังไงหรือตอนนั้นที่มันพลิกแล้วกลายเป็นเอมตามใจตุ๊ดเนี่ย
คือช่วงก่อนหน้านี้เอ็มเป็นคนที่อย่างนี้บอกเอ็มลองหมดทุกอย่างค้าขายเปิดร้านสอนเต้นแต่งหน้าทำผมทำมาหมดทุกอย่าง ก็กระท่อนกระแท่น จนวันหนึ่งได้มาเริ่มทำคลิป พอมีคนติดตาม เริ่มมีงานรีวิวเข้ามาคนก็เริ่มติดตามเป็นหลักแสนอยู่นะตอนนั้นจนมาเป็นตามใจตุ๊ดสมัยก่อนก็ทำไปเราไม่เคยบอกเราเป็นเน็ตไอดอลเขาเรียกเราว่าเน็ตไอดอลตอนนั้นทุกคนต้องมีรายการ
อืม
ก็ทำไปตามใจตุ๊ด ก็โบโบเบเบไปไม่มีค่าตัว ไม่มีสปอนเซอร์อยู่ดีก็ peak
อืม
ก็ peak ด้วยความที่เป็นตัวเรา
อืม
แล้วก็น้องๆทีมงานที่ช่วยกันแบบประคับประคองให้มันผ่านไปได้ มันก็ peak ขึ้นมา ก็เริ่มมีหน้ามีตาทางทีวีมากขึ้นก่อนหน้านี้ก็เล่นเหมือนกันซีรีส์แต่ก็ไม่เราก็ไม่พูดถึงว่าไม่ดังเราก็เลยทำเป็นแบบเหมือนเราเพิ่งเข้าวงการครั้งแรกดีกว่า
เพราะจริงๆอ่ะคำว่าดังชั่วข้ามคืนอ่ะมันเหมือนเป็นแค่คำให้รู้สึกว่ามันเป็นจุดพลิก
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นตามใจตุ๊ดเป็นเอมเอื้อ
อืม
แฟนชื่อเอื้อเนาะ
ครับ
รูมเมทเพื่อนสนิท
ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว
ก็ทำด้วยกันมา2คนก็หารายได้จากตรงนั้นโอ้ส่งครีมส่งข้าวส่งปลามาเราก็ไม่รู้เนาะอยู่ดีโอ้ยอีนั่นส่งปูมา2 โลให้เรากินอ๋อมันมีเหรอวะอีดอกอยู่ดีที่กินฟรีแค่ถ่ายรูปเองอะรอดเอาไปร้านนี้อยู่ดีกินฟรีครีมส่งมาได้ตังค์ด้วยได้ใช้ด้วย เอ้าสนุกดีเนาะ แต่เราไม่มองว่าเราเป็นใคร เรามองว่าเรารับจ้างอยู่
อืม
ตอนนี้ถ้าถามว่าคนเรียกว่านักแสดงก็ขอบคุณ
อืม
คนเรียกว่าดาราก็ขอบคุณคนเรียกว่านักร้องขอบคุณอ่ะเราไปถูกสิเราไปร้องเพลงเราก็อยากเป็นนักร้องเนาะ
ครับ
เรามาเล่นหนังเราก็อยากเป็นนักแสดงเรามีอีเวนต์เราก็อยากเป็นดาราแต่โดยรวมเราก็คืออาชีพรับจ้างไงพี่ถูกปะ
อืม
อยู่ดีไม่ใช่มาดูหนังเอมกันเถอะเอมทำเองนะอันนั้นน่ะเอมมันเป็นเจ้านายเราก็เลยเรียกตัวเองว่าอาชีพรับจ้าง
อืม
ไม่ต้องสนใจแล้ว ว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไง อยากรู้แค่ว่า ยังรักอยู่หรือเปล่า
ซึ่งก่อนที่คนจะรู้จักจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกมันก็ลอง
ไม่ได้ยากมันโหยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเค phase นี้เป็น phase ใช้ชีวิต
ใช่ phase ถัดไป ใช้เงิน
ใกล้ยัง phase ถัด
คิดไว้นะว่าอีกไม่นานอะไรเงี้ยมันเป็นความคิดแบบ เศรษฐี
อืม
แต่ไม่ใช่นะอยากคิดแบบเศรษฐีดู
อืม
อยากคิดแบบคนรวยดูบ้างว่าเขาเกษียณกี่โมงเจ้าสัวอย่างเงี้ย
อืม
60 70ก็ยังไม่หยุดเลย
อืม
เดี๋ยวรวยกว่าเขาสัวให้ดูเข้าใจไหมอยากลองดูว่า
อ่า
40เกษียณเนี่ยมันเป็นไง
อ่า
ลองดูดิว่ามันจะได้ใช้เงินหรือเปล่า
อืม
แกล้ง plan ไว้
อืม
ให้เงินมันทำงาน
อืม
แต่ตอนเนี้ยทำงานหาเงิน
อืม <laughs> ก็เหลือใช้เงินไป
ค่ะอยากนะอยากเป็นแบบนั้นดูแค่วางตัวไว้ว่าเราจะทำให้ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าพูดเล่น
อืม
นางไปโดนเหี้ยอะไรมาเนี่ย กูโดนต่อต่อยอ้าวเข้ามุกเลย
อยากบอกอะไรกับเจนใกล้ๆเราผมไม่กำหนดว่าอายุเท่าไหร่แต่เป็นเจนลองด้วยกัน
ใช้ไปเลยใช้ไปเถอะ ใช้ชีวิตเถอะ เสี่ยงไม่เสี่ยงก็ใช้ คุ้มไม่คุ้มก็ใช้อันตรายไม่อันตรายก็ใช้ทุกอย่างมันจะเป็นตัวบอกเราเอง
อืม
เอ็มมาเจอเพื่อนเอ็มในสมัยที่เอ็มสนิทกันทุกวันนี้ก็สนิทอยู่
ครับ
ก็สนิทกันมายันโตเลย
ครับ
ตอนนี้ก็อายุ30กว่าเท่ากัน
ครับ
ไม่เล่นโซเชียลไม่ทาครีม บอกตัวเองในหัวว่าโตแล้ว แก่แล้วหน้าไม่ทำแล้ว ให้มันยับยุยี่ไปแหละเอ็มพูดคำหนึ่งว่ามึง อย่าเพิ่งรีบแก่
อืม
เดี๋ยวมันจะมีเวลาให้แก่ละ
อืม
นับจากนี้นะไม่ถึง2 ปีเนี่ยเราจะแก่แบบเต็มสูบแล้วเขาจะเรียกเราลุงแล้วเราจะเต็มสูบแล้วคือตอนนี้เราแค่ มันก็จะมีมันมีคนเริ่มเรียกเราว่าอีแก่แล้วไงแต่หลังจากนี้แป๊บเดียวเราจะได้ใช้ชีวิตแบบนั้นจนตาย
เออ
ซึ่งมากกว่าช่วงที่อยู่มาอีกอะ
อืม
เดี๋ยวมึงได้แก่สมใจแน่
อืม
อีกวันนึงโอ้ถ่าย story ลงฉ่ำลงรูปโอ้โหก็พูดไปว่ามึงเดี๋ยวเราได้แก่แน่ไม่ต้องรีบ
อืม
ช่วงเนี้ยเอ็มอยากจะบอกกับคนเจนใกล้ๆว่า ทำเลยไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น
อืม
ทำคนเดียวเจ็บคนเดียวพรุ่งนี้ลุกใหม่วันนี้ไม่สำเร็จพรุ่งนี้ทำใหม่ทำไม่ครบ3อ่ะ
อืม
3 ครั้งไม่สำเร็จก็เปลี่ยนช่างมัน
ใช่ไหมไม่ต้องมาจำกัดความหรอกว่าไปทำได้แค่ไหนแล้วเดี๋ยวมันจะรู้ตัวเองว่าตรงไหนควรหยุด
เดี๋ยวมันจะบอกเองแหละว่ามันเป็นไง ขายของอันเนี้ย3 เดือนไม่คืนทุนน่ะเปลี่ยนซะ
อืม
เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเจ๊งยางมันจะบอกตัวเองได้
อืม
เมื่อเงินในบัญชีเราเริ่มล่อยหล่อ
อืม เอมในวัย อีแก่โทษนะอีแก่ที่ว่าเนี่ยเขาทำอะไรอยู่
ค่ะ เอมอายุประมาณ80เริ่มเจ็บคอเฉยๆนะยังไม่ตายนะไม่เป็นไรเลยเป็นหวัด3 ครั้ง ตายประมาณ200 <laughs> ไม่นี่มองว่าประมาณ เอ็มน่าจะเป็นคน กระเทยแก่ที่ หน้าไม่แก่ด้วยอ่ะ
อืม
แล้วก็ได้เที่ยวแบบสนุกอ่ะ ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อลุกไปเยี่ยวอย่างเดียวอ่ะ
อืม
คือมันต้องเที่ยวแบบให้สนุกรู้สึกว่าเหนื่อยเองกลับบ้านเอง ไม่ต้องมีลูกหลานคอยหิ้วจะทำอะไรก็ทำ ต้องมีความสุขมากๆอ่ะ
อืม
เพราะทำหนักเหลือเกินอ่ะตอนเด็กอ่ะ ถูกปะไม่ใช่ตอนเด็กทำหนักโอ้โหแก่ไปยังไม่ได้ใช้ชีวิตแล้วไปทำยังไงอ่ะ น่าไปจังเลยอ่ะนิวซีแลนด์อ่ะตายน่าจะไปตั้งแต่สาวๆเนาะเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะเราก็ต้องใช้ชีวิตอยากทำอะไรทำแล้วตอนนั้นเอ็มว่าเอ็มจะมี เป็นคนที่มีความสุขเอ็มน่าจะใช้ชีวิตเหมือนป้าตือแล้วกัน
อืม
เป็นป้าตือแต่ป้าตือยังทำงานอยู่
อืม
ก็ปล่อยทำไปแต่เราไม่ทำแล้วเราเหนื่อย มันต้องมีความสุขถ้ามันไม่มีความสุขมันจะดาวเอ็มมีเรื่องเครียดนะทุกๆวันเลยแต่ก็ โอ้ยเดี๋ยวก็หลับปะรอเวลาเลยเครียดในอีดอกเพิ่งบ่าย 3เนี่ยมีเวลาเครียดอีกกี่โมงเดี๋ยว5 ทุ่มต้องเริ่มง่วงแล้วเนี่ย มีเวลาแค่เนี้ยเอา5 ทุ่มหลับตื่นมาเดี๋ยวว่ากัน เครียดจนนอนไม่หลับไม่มีหรอกอีดอกง่วงก็ตายง่วงก็นอนอย่ามาฝืนว่าแบบเครียดนอนไม่หลับแต่ง่วงแล้วง่วงคือนอน แค่นั้นแต่ถ้ามันหาทางออกไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวว่าก็ไม่ได้มีวิธีนะก็เดี๋ยวว่ามันต้องมีสิ
เออดีเนาะ
มึงยังหา
ก็คิดไม่ออกจริงอ่ะ
ก็มึงยังหาทางเข้ามาหากูได้เลยแล้วมึงยังไม่มีทางออกให้มึงออกไปเองอะอย่างเงี้ยเราก็กิน
อ่า เออ
<laughs> ถูกปะ
ใช่
เราก็เลยแบบมันก็น่าจะมีแหละทางออกของมันอะไรเงี้ย
ครับ